สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูสวนผลไม้อีกหนึ่งชนิดครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่พาเรามาและก็เจ้าของสวนนั่งตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามตู่ตามติดชีวิตเกษตรกรไทย วันนี้นะคะเราได้พาอาจารย์นัทเนี่ยมาลงสวนสับปะรดค่ะ ซึ่งภาษาใต้นะคะ เรียกว่าหยานนัทค่ะ
อ่ายานัทนะโอเคเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนครับแนะนำตัวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นกกนกวรรณสารวัตรค่ะ
อ่าพี่นกกระดกวันสับปะรดที่เราเห็นด้านหลังปลูกเยอะไหมครับ
ก็หนึ่งไร่กว่าๆค่ะ
หนึ่งไร่กว่าๆตอนนี้สับปะรดอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ประมาณสิบหกเดือนเศษ
สิบหกเดือนเศษๆอ่าแล้วสับปะรดที่ถืออยู่ตรงนี้นะครับแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหมครับ
ๆสมบูรณ์มากค่ะ
สมบูรณ์มากนะครับอ่าขนาดใหญ่ไหม
ค่ะ ลูกใหญ่
ถือว่าลูกใหญ่เนาะ
ค่ะ
อ่านะครับสิบกว่าเดือนนะครับที่ดูแลมันมาการเจริญเติบโตความสมบูรณ์ของต้นเป็นยังไงครับ
ความสมบูรณ์ของต้นก็ต้นใหญ่มาก
อืม
ค่ะ
ดีกว่าทุกปีที่เคยทำมาไหม
ดีกว่าทุกปีที่ปลูกมา
อืมดีกว่าทุกปีเลยนะนะครับเพราะว่าเราทำมาเคยทำมาหลายรุ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะดีกว่า ทำมาหลายรุ่นหลายรอบแล้ว
อ่าโอเคนั้นมีประสบการณ์เรื่องสับปะรดพอสมควร ทำไมมันถึงดีกว่าทุกปีเป็นเพราะอะไร
ทำไมมันดีกว่าทุกปี ก็เริ่มมาใช้โฟร์ทีน ประมาณ เกือบสองทองแล้ว
อ๋อนะครับ
ค่ะ
อืมใช้ โฟร์ทรี
เอาโฟทีมาใช้เอามาฉีด
ค่ะ ค่ะ เอามาฉีด
ทุกครั้งที่เราฉีดพ่นเห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นยังไง
เห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นคือ ฉีดไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ก็จะรู้เลยว่า อ่า ต้นมันจะเขียวขึ้น
อืม
สด ขึ้น
อืม
ต้นงาม
ก็คือต้นสับปะรดเนี่ยพอหลังฉีดเข้าไปปุ๊บมันสดชื่นขึ้น
สดชื่น
อืมเหมือนกับได้น้ำได้ฝนอะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วดูแล้วทนแล้งมากขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็ดีกว่าอยู่
อืมเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ยหลายๆปีที่ผ่านมาเราเจอปัญหาเรื่องของแล้งเนาะ
ใช่
อืม
คือ โปรตีนนี้คือผสมน้ำเราได้ฉีดพ่นมันก็ได้มีความชุ่มชื้นไปด้วย
ไปในตัวเนาะ
ใช่
อ่านะครับแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ก็ใช้ต่อค่ะ
ความรู้สึกของพี่ที่เอา โฟร์ทรี มาใช้กับ ฉีดพ่นสับปะรดเนี่ยเป็นยังไง คิดว่าถูกหรือแพงยังไง
คือตอนแรกก็ รู้สึกว่าแพงไปหน่อยนึง แต่พอ
อ่า
มาคิดดูก็คุ้ม คุ้มค่าที่เห็นผลผลิต
อ่านะครับความรู้สึกครั้งแรกก็รู้สึกว่าแพงแต่พอซื้อมาฉีดมาใช้แล้วก็คุ้มค่า
ค่ะ คุ้มค่ากว่า
อ่านะครับก็ถือว่าอ่าเป็นประสบการณ์การใช้ โฟร์ทรี
ค่ะ
นะครับอ่าถามอีกนิดนึงนะครับถ้ามีคนมาบอกว่าเอ้ยอย่าเอามาฉีดเลยอย่าเอามาใช้เลยไม่ดีหรอกนะครับเชื่อเขาไหม
อ๋อไม่เชื่อค่ะ
อืม
เพราะคือทดลองใช้เองแล้ว
เออเราทดลองใช้เองแล้วด้วย
อืม ค่ะ
ปุ๋ยที่เราเคยใส่เช่นปุ๋ยบำรุงปุ๋ยเพิ่มความหวานของสับปะรดเนี่ยนะครับทุกๆรอบที่ผ่านมากับรอบเนี้ยนะครับ รอบนี้ใช้มากหรือใช้น้อยลงยังไงครับ
ก็ใช้น้อยลงกว่า
อืม นะน้อยลงกว่าเดิม ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนด้วยไหม
ลดต้นทุนด้วยค่ะ
โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ การดูแลสับปะรดนะครับของพี่นกนะครับอ่าพี่นกครับ ตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
ตรงนี้เขตตำบลหนองตรุดอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
อืมนะครับหนองตรุดอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าตามติดชีวิตเกษตรกรพาเรามาเที่ยวดูสวนสับปะรดนะครับ ในเขตจังหวัดตรังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามติดชีวิตเกษตรกรนะครับกับมาดามตู่อีกหลาย ๆ พื้นที่ครับ วันนี้ผมณัฐพงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ